สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีพฤษภ ประจำเดือนธันวาคม 2564 ครับ สำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายน หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ ชาวราศีพฤษภเป็นคนธาตุดิน มีดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของท่าน ในวันที่ 3 ธันวาคม ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ภพสุภะ และมีตำแหน่งเป็นคู่ศัตรูครับ ดาวพระศุกร์จะจรไปเจอกับดาวเสาร์ที่รออยู่ ดาวพระศุกร์กับดาวเสาร์ไม่ถูกกัน จึงส่งผลโดยตรง ต่อสุขภาพของคนราศีพฤษภ รวมไปถึงต้องระมัดระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุด้วยนะครับ ยิ่งต้องระมัดระวังให้มากขึ้นครับ เพราะดาวพระราหูก็ทับลัคนาชาวราศีพฤษภอยู่ด้วย ดังนั้นในช่วงนี้คนราศีพฤษภไม่ค่อยจะมีสติครับ จึงอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ในวันที่ 4 ธันวาคม ดาวอังคารจะโคจรเข้าเล็งลัคนาชาวราศีพฤษภอีกหนึ่งดวง มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีครับ ส่งทั้งผลดีและผลเสียครับ ผลดีเกี่ยวกับด้านความรัก ความรักในช่วงนี้จะค่อนข้างดีครับ รวมไปถึงการเล็งของดาวอังคาร ที่เล็งเจอดาวพระราหูเกิดเป็นคู่สมพลซึ่งกันและกัน ทำให้คนราศีพฤษภ ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า หรือเจ้าของธุรกิจส่วนตัว ในช่วงนี้ยอดขายท่านจะค่อนข้างดีครับ แต่ผลเสียจะทำให้คนราศีพฤษภ ประสบอุบัติเหตุหรือเจ็บเนื้อเจ็บตัว ดังนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษอีกเท่าหนึ่งเลยครับ ในวันเดียวกันครับ ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ภพมรณะ และมีตำแหน่งเป็นปะ ในวันที่ 16 ธันวาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ภพมรณะอีกดวง และมีตำแหน่งเป็นคู่มิตร ในวันที่ 25 ธันวาคม ดาวพระเกตจะโคจรทับลัคนาคนราศีพฤษภ ดาวพระเกตเป็นดาวเทวดาครับ จะเข้าคุ้มครองปัญหาสุขภาพและอุบัติเหตุของท่าน ช่วงนี้ท่านจะปลอดภัยแน่นอนครับ ในวันที่ 26 ธันวาคม ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ภพสุภะ มีตำแหน่งเป็นคู่สมพล จะทำให้สถานการณ์การเงินในช่วงนี้ ดีขึ้นมากเลยทีเดียวครับ ดาวพฤหัสเดินหน้าเต็มกำลังอยู่ในภพกัมมะทำให้การงานในเดือนนี้ค่อนข้างโดดเด่นครับมีผลลัพธ์ที่ดีมีตัวช่วย แต่ปัญหามันจะมาจากร่างกายของท่านนะครับอาจจะไม่พร้อมอาจจะเจ็บป่วยได้ ดังนั้นโอกาสดีๆอาจจะสูญเสียไป ควรดูแลร่างกายสุขภาพท่านให้ดีเพื่อพร้อมกับงานที่เข้าหาท่านในช่วงปลายปีครับ มาถึงด้านการเงินครับอาจารย์ขอแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนที่1คือคนที่มีรายได้ประจำ หรือคนที่รับราชการ กลุ่มคนเหล่านี้การเงินจะไม่ค่อยดีครับ เพราะดาวพุธ มีการโคจรไม่ค่อยดี ตำแหน่งไม่ค่อยสวยครับ รายรับในเดือนนี้จึงไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจ และรายจ่ายของคนราศีพฤษภก็มีมากอยู่แล้วครับ ดังนั้นคนกลุ่มนี้จึงจะประสบปัญหาเกี่ยวกับด้านการเงิน ควรวางแผนให้ดีด้วย แต่กลับกันครับ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นพ่อค้าแม่ค้าครับ ในเดือนนี้ดาวอังคารครับเข้าเล็งลัคนาท่าน เจอกับพระราหูที่ทับตัวท่านอยู่ครับ กลับกลายเป็นคู่สมพล สิ่งที่เลวร้ายจะกลับกลายเป็นดี ในช่วงนี้คนราศีพฤษภจะขายของค่อนข้างดีครับ มีรายรับเข้าหาตัวท่าน การเงินจึงดีขึ้นผิดหูผิดตาครับรวมไปถึงในเดือนนี้คนราศีพฤษภมีโชคเกี่ยวกับด้านการเงินมีโชคเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคด้วยครับ แต่อย่างไรก็ตามควรบริหารและวางแผนให้ดีครับเพราะคนราศีพฤษภจะเก็บเงินไม่อยู่นะครับ และมีหนี้สินค่อนข้างมาก ดาวอังคารเป็นดาวความรักครับและได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเล็งไปเจอท่านที่มีดาวราหูอยู่ตรงนี้ครับ ดังนั้น คนโสด ต้องระวังเสียตัวนะครับในช่วงนี้ แต่คนมีคู่ เรียกได้ว่าโชคดีครับจะได้รับการสนับสนุนอย่างดีความรักค่อนข้างหวาน ราหูทับลัคนาดาวพระศุกร์ชนกับดาวเสาร์ ดาวอังคารเล็งท่านอีกดวงหนึ่งนะครับ ดังนั้นระวังป่วยในบางท่านจะป่วยหนักระวังอุบัติเหตุ ดังนั้นต้องมีสติเพราะคนราศีพฤษภในช่วงนี้ไม่ค่อยมีสตินะครับ แต่คนราศีพฤษภจะมีโชคนะครับในบางท่านจะมีโชคใหญ่เลยทีเดียวโชคจะมาจากเพศตรงข้ามโชคจะมาจากคนรักของท่านหมายเลขมงคลในเดือนนี้ได้แก่หมายเลข83ครับ ในเดือนนี้ครับถ้าตัวท่านรักษาสุขภาพและระมัดระวังอุบัติเหตุดีๆ ทุกอย่างกำลังไปได้สวยครับ โอกาสและจังหวะกำลังกลับมาหาท่าน รวมไปถึงความรัก โชคลาภ ดังนั้นครับ อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้กับแฟนคลับชาวราศีพฤษภทุกท่าน ในเดือนธันวาคมนี้ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรางวัลใหญ่ รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ครับ